หลังจากวันที่เด็กวัย สิบสาม ปีคนหนึ่ง เคยเกือบปล่อยมือจากความฝัน เมื่อคืนที่ผ่านมา มีเสียงเพลงหนึ่งดังขึ้น และเสียงนั้นกำลังทำให้ทั้งโซเชียลหยุดฟัง ถ้าเราย้อนกลับไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้ หลายคนคงยังจำภาพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนเวที พยายามพูดให้จบประโยค ทั้งที่น้ำตาคลออยู่ในดวงตา เด็กคนนั้นคือ ต้นข้าว สุปรียา ช่วงเวลานั้นไม่ใช่ช่วงของเสียงปรบมือ ไม่ใช่ช่วงของความสนุก แต่เป็นช่วงที่หลายคนได้เห็นว่า ชื่อเสียงไม่ได้มีแต่ด้านสวยงามเสมอไป และหลายคนก็คิดว่า หลังจากวันนั้น เด็กคนนี้อาจต้องใช้เวลานาน กว่าจะกลับมายืนอยู่บนเวทีได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน อาจทำให้หลายคนต้องคิดใหม่ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบสาม มกราคม หกเก้า บนเวทีงานอุปสมบทที่บ้านหนองฝาย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นคิวแสดงตามปกติ เริ่มต้นในช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม ไม่มีการโปรโมทใหญ่ ไม่มีการบอกล่วงหน้าว่าจะมีอะไรพิเศษ เป็นเพียงงานบุญที่มีแฟนคลับเดินทางมารอให้กำลังใจเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ไม่มีใครรู้ว่าค่ำคืนนี้จะกลายเป็นคืนที่ชื่อของต้นข้าวสุปรียาถูกพูดถึงอีกครั้งในอีกความหมายหนึ่ง บรรยากาศหน้าเวทีในคืนนั้นไม่ได้ตึงเครียด ไม่ได้เต็มไปด้วยความเศร้า แฟนคลับยังคงส่งรอยยิ้ม ยังมีเสียงเรียกชื่อ ยังมีสายตาที่มองขึ้นไปบนเวทีด้วยความหวังดีเหมือนเดิม หลายคนอาจไม่รู้ว่าสำหรับศิลปินวัย สิบสาม ปี การยืนอยู่บนเวทีไม่ใช่แค่การร้องเพลงให้จบหนึ่งเพลง แต่มันคือการรวบรวมพลังใจหลังจากผ่านวันที่หัวใจอ่อนล้า และในคืนแบบนั้น ต้นข้าวเลือกที่จะไม่ถอย แล้วช่วงเวลาที่ทำให้ทั้งงานเงียบลงก็มาถึง ต้นข้าวจับไมโครโฟน หายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะเริ่มต้นด้วยเพลงหนึ่ง เพลงที่ไม่ได้ร้องเพื่อโชว์พลังเสียง ไม่ได้ร้องเพื่อแข่งขัน แต่เป็นเพลงที่เหมือนกำลังพูดกับใครบางคน เพลงนั้นคือ อย่าปล่อยมือ ทันทีที่ประโยคแรกดังขึ้น หลายคนหน้าเวทีถึงกับหยุดนิ่ง บางคนมองหน้ากัน บางคนเริ่มเข้าใจความหมาย โดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆ ถ้าเราฟังเพลงนี้อย่างตั้งใจ จะพบว่าเนื้อหาของเพลงไม่ได้พูดถึงความรักแบบหวือหวา แต่เป็นการขอร้องอย่างเรียบง่าย จากคนคนหนึ่งที่กำลังกลัวว่าจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คำว่าอย่าปล่อยมือในคืนนั้น ไม่ใช่แค่ชื่อเพลง แต่มันเหมือนคำพูดที่ต้นข้าวกำลังส่งไปถึงแฟนคลับ และอาจรวมถึงตัวเธอเองด้วย หลังจากวันที่ผ่านมาที่เธอเคยรู้สึกว่าแรงกดดันจากโลกโซเชียลทำให้ใจอ่อนล้า การเลือกเพลงนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลังจากคลิปการแสดงถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว คอมเมนต์จากแฟนคลับหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง บางคนบอกว่า ฟังแล้วน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว บางคนบอกว่า เพลงนี้เหมือนพูดแทนใจแฟนคลับทุกคน และมีข้อความหนึ่งที่ถูกพูดซ้ำๆ จนกลายเป็นประโยคเดียวกันทั้งโซเชียล คือ สัญญาว่าจะไม่ปล่อยมือน้องต้นข้าว คำพูดเหล่านี้อาจไม่ใช่คำปลอบใจที่หวือหวา แต่เป็นคำสัญญาที่ออกมาจากใจของคนฟัง คอมเมนต์หนึ่งที่แอดมินอยากอ่านให้ฟังทั้งโซเชียล หลังจากคลิปการร้องเพลงอย่าปล่อยมือ ถูกแชร์ออกไปอย่างต่อเนื่องในโลกออนไลน์ แอดมินเองก็ได้ไล่อ่านคอมเมนต์จากแฟนเพลงจำนวนมาก มีทั้งข้อความสั้นๆ มีทั้งคำให้กำลังใจ มีทั้งประโยคที่อ่านแล้วทำให้ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่มีอยู่หนึ่งคอมเมนต์ที่แอดมินอ่านแล้วต้องหยุด และรู้สึกว่าอยากนำมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังจริงๆ เพราะนี่ไม่ใช่แค่คำชง แต่เป็นมุมมองของคนดูคนหนึ่ง ที่สะท้อนคุณค่าของศิลปินวัย สิบสาม ปีคนนี้ได้อย่างลึกซึ้งมาก เพลงนี้ความหมายดีมาก แฟนเพลงประทับใจ มีความสุขที่ได้ยินเสียงศิลปินในดวงใจ ผมเชื่อมั่นและมั่นใจว่า ความดี คุณภาพผลงาน และการแสดงในแต่ละเวที คือตัวชี้วัดมาตรฐานได้เลยว่า ศิลปินน้องต้นข้าวสุปรียา คือคนดี คนเก่ง เป็นบุคคลสำคัญที่ไม่ธรรมดา ผมติดตามผลงานของน้องมาโดยตลอด และมั่นใจในความเป็นคนดี คนเก่งที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ มีพรสวรรค์ มีพรแสวง อยู่ในตัวคนเดียวกัน ซึ่งหาได้ยากมากในโลกใบนี้ ผมอยากเชิญชวนพ่อแม่ เอฟ ซี และแฟนเพลงทุกท่าน ได้โปรดให้ความรัก ความเมตตา ให้โอกาสและกำลังใจกับคนดีคนเก่งรุ่นใหม่ เพื่อเป็นพลังสำคัญของสังคมต่อไป ศิลปินน้องต้นข้าวสุปรียา คือคนดีคนเก่งอย่างแท้จริง กราบขอบพระคุณแฟนเพลงทุกท่าน คอมเมนต์นี้ไม่ใช่คอมเมนต์ที่หวือหวา ไม่ใช่คอมเมนต์ที่ดราม่า แต่เป็นคอมเมนต์ที่มีวุฒิภาวะ มันไม่ได้พูดถึงแค่เสียงร้อง ไม่ได้พูดถึงแค่ความดัง แต่พูดถึงคุณค่าของการเป็นมนุษย์คนหนึ่ง โดยเฉพาะกับศิลปินวัย สิบสาม ปี ที่ยังต้องเรียนหนังสือ ต้องเติบโต ต้องเรียนรู้โลกไปพร้อมกับการทำงาน คอมเมนต์นี้จึงสะท้อนให้เห็นว่า ในโลกโซเชียลที่มีทั้งเสียงบวกและเสียงลบ ยังมีผู้ใหญ่จำนวนไม่น้อย ที่มองเด็กคนหนึ่งด้วยสายตาของความเข้าใจ ไม่ใช่การจับผิด และนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมคำว่าอย่าปล่อยมือ ถึงไม่ใช่แค่ชื่อเพลง แต่กำลังกลายเป็นคำสัญญาระหว่างศิลปินวัย สิบสาม ปี กับแฟนคลับของเธอ เมื่อเราได้เห็นทั้งน้ำตา ได้ยินทั้งเสียงเพลง และได้อ่านทั้งข้อความจากใจของแฟนเพลง ภาพของต้นข้าวสุปรียาในวันนี้ จึงไม่ได้มีแค่ภาพของเด็กที่เคยอ่อนไหว แต่เป็นภาพของเด็กคนหนึ่ง ที่มีคนจำนวนมาก พร้อมจะไม่ปล่อยมือ ถ้าเราย้อนกลับไปมองเหตุการณ์เมื่อกี่วันก่อน วันที่ต้นข้าวเคยพูดทั้งน้ำตาบนเวที จากการเลื่อนโซเชียล แล้วไปเจอคลิปหรือคอมเมนต์ที่ทำให้รู้สึกถูกด้อยค่า คืนนั้นเธอเคยบอกว่าไม่อยากร้องเพลงอีกแล้ว แต่เมื่อคืนเด็กคนเดิมกลับเลือกที่จะยืนอยู่บนเวที ร้องเพลงที่พูดว่าอย่าปล่อยมือ มันจึงไม่ใช่แค่การร้องเพลง แต่มันคือการก้าวข้ามช่วงเวลาที่ยากที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิต แน่นอนว่าโลกโซเชียลมีทั้งด้านบวกและด้านลบ การที่มีคนหยิบเสียงของต้นข้าวไปทำคลิป ไป cover หรือแม้แต่ตีความในมุมต่างๆ บางคนทำด้วยความรัก บางคนอาจทำด้วยเจตนาอื่น แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเด็กคนนี้มีแสง และเมื่อมีแสงย่อมมีคนเข้ามาแตะ หน้าที่ของผู้ใหญ่และคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่า คือการแยกแยะและไม่ทำร้ายหัวใจของเด็กวัย สิบสาม ปี เหตุการณ์เมื่อคืนไม่ได้สอนแค่ว่าต้นข้าวเข้มแข็งแค่ไหน แต่มันสอนเราทุกคนว่าคำพูดหนึ่งคำ การกระทำหนึ่งอย่าง อาจมีผลกับหัวใจของใครบางคนมากกว่าที่คิด และในขณะเดียวกัน พลังใจจากคนรอบข้าง ก็สามารถพาใครบางคนลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งเช่นกัน คืนนี้เสียงเพลงอย่าปล่อยมือ ไม่ได้เป็นเพียงเพลงไวรัล แต่มันคือสัญลักษณ์ของความผูกพันระหว่างศิลปินวัย สิบสาม ปี กับแฟนคลับของเธอ และไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ คืนวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นอีกหนึ่งคืนที่ถูกจดจำว่า ต้นข้าวสุปรียาไม่ได้ยืนอยู่บนเวทีคนเดียว